ได้กันอยู่นี่แหละ ที่ศูนย์
เอาผู้ใดพาเจ้าไปเล่นสาวน้องหอย
พอเนี่ยไพ่ กูว่าได้เรียนเด้พอเนี่ยไพ่เบาผู้เดียวเด้
ที่
พอเนี่ยไพ่เบาผู้เดียวเด้มันสั่งบ่เอาเองบุก
ไพ่ใด
ไฟเดียวนี่ตัว
เอาไพ่นี่ไพ่เคยเขียน
ผู้ไพ่เนี่ย
ไปไพ่ดิสองคนนี่ เบาเลยบอกความนะเบายาวเอาอย่างเดียว
บ่ว่าหน้าไก่วัดกระลุ่นจังเงี้ยนี่นะจิ
ไก่กันว่า หน้าไก่ว่าก็ล้นมันนั่น อยากไรกบมันห้องเลย ไผ่เลี้ยงไผ่
มันมีคนไปเอา
ไผ่เลี้ยงกบ ไปยังเสียมอยู่ข้างทางนี้ไผ่อยู่ทางนั้น
โอ้
กบมันห้องอยากไร
ผมเป็นชั่วมือเนี่ย
ทุกมือเนี่ย
กบแล้วหลายเสีย
หานี่ก็บ่ทันหรอก
มันมีเสือขาวนุ่งน้ำเพิ่นดอกมีแต่เสือสี
กบใจใหม่เนี่ย
เอา
ธรรมชาติ
กบใจใหม่ไหม
นอกเฮ็ดอีหยังก่อน
เก็บโซฟาต่างๆเนี่ย
ที่โรงงานที่อยู่หั่นน่ะ
เฮ็ดจังซี่เด้
เอา
อยากไล่กบเปิดถนน
อยากไล่กบตัวเนี่ยดิแง่
แขนกูอยากไล่กบตัวนี้
นี่ดิ
แหลนอยู่หมดมือ
เอาแต่ว่าบัด เขาอีตูนไทยลงมือนั่นไหมไทยก็ไปในวัดกะโลนไม่กว่าวันวัดหลวงทางไหนมันขึ้นงามเนาะเฮ็ดดีเนาะ
ปลากระโลดนั่นล่ะ
โอ้ เออ
เป็นไหน
นี่การเฮ็ดไอ้
งามบ่นี่เบิ่งแหน่บักเลื่อนตื้นนี่เบิ่งแหน่
งามบอนครับ
ถนนเข้าไปดีๆแล้วมีแนว
บ่มัน 4 คูณ 4เด้บัก10 คูณ 10พุ่นเด้เนี่ย
นั่นไหม
อยากน้ำบ่นี่ติ
อยากนะบ่อยาก10 คูณ
คนวันวัดหลวงทางไหนไหม
10 เด้ล่ะ
ตกแต่งดีเดี๋ยวเนาะบ่เป็นตาย่านเนาะ
เอามีแนวยานเด้ล่ะ
ตะกี้หกเป็นตาย่านอยู่บัดนี้เฮ็ดงามไหม
กำมันขึ้นไปเถียมกับเที่ยวก็หันได้นอนอยู่หันนอนอยู่ผู้เดียวเด้เนี่ยเถียงหน้าเฝ้าง่วน
เอาง่วงไว้หน้าสิ
ตะเกียวไว้หน้าอยู่โดยนี้บ่มีดอกมันยังจะโต มันจะได้ไปจูงขึ้นมาอยู่ติ
เอากิน
จีไปย่านนี่หยังเนาะ
ไปบ่ พาไปจูงง่วขึ้นมาเนี่ย ง่วอยู่บ้านไผ่พุ่นเด้
ปี
ไปเหี่ยวก็
ปีถ้าพอท่านไปกรุงเทพเพื่อเทือน ไปไต่กบก็เอาสีไปทางนู้นกับปาง ซองลองซองลองไป
กินจุครับพี่น้องกินจุ
เงยหน้าขึ้นแบบว่าโคโค่ไหม
กินก้อยกินสิ้นน้ำกินน้ำนองเนาะ
มองเอ้ยว่าไปไต่กบหอดวัดกระล่องมันนี่ไหมก็
ไต่จากไหนไป
แล่นมาจนมันนี่เฮ้
ตอนหมูใหญ่นี่เจียว
ไต่จากไหนไป
ไต่ไปจากโน่นปางลงไปพุ่น
ครับเจียวขมขมใส่ดีหลายๆ
ลัดหวยลงไปลืมข้าวไหม
อันนี้ลอยเลือดครับลอยเลือด
ต้นหยังนอนเนี่ยว่าเงยไปขึ้นแล้วก็มา
ลอยเลือด
ต้นโพต้นนี่ก็เป็นว่า
เป็น ครับซอยกินข้าวเขียง
แล่นอาดลาดเลยมันนี่
กับหอยเช่น หอยเช่นกับหอย หนุ่ยกับ เชี่ยนบ่ม
โอ้เสียบ ก่อยคือเสียบ
เบิดตอนนั้นแต่บ่แซ่บสิไปหาหมอ ผู้วันมากัน
ผ่านเช่น
กินลาบวัวบ่แซ่บสิไปหาหมอ
ผ่านเช่นสดให้เบิ่งแหละครับ
ครับผม
โอ้ยังเนาะบัดนี้ล่ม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 
เวลา
โอ้ยไหลหยดหยด
มา
โอ้ย
ผมตำ อย่าลืมอาจารย์นี่คือก็เลยเด้อบอกอยู่บ้านพญามอมบางที่อาจารย์
ครับครับครับ
ผมบอกเขาแล้ว
มาพี่เนก เอามาจากไหนอ่ะพี่
โรงงานนั่นแหละเขากำลังทำอยู่
กลางบ้าน มันตำด้วยกันกลางบ้านลงทาน
เหรอ อ้าวมีครัวอยู่ด้วยเหรอทางนู้น อืม
โอ้ยวันนี้เจ้ากินกันอยู่หันล่ะบ้านเฮา
เอาน้ำแข็งใส่นั่น
น้ำแข็งทั้งหนึ่ง
น้ำแข็งใส่นั่นเลย
อืม
ลองลาบลอยครับ